บ่ต้องรีบ ใจเย็นๆ
ค่อย ขอไปสู่วงพระเจดีย์ไหนเนี่ยนะ สู่สุคติเด้อ
ไปสู่สุคติเด้อ
โอ้ ไปไหนไม่ให้
ไม่ อย่าร้อง อย่าร้อง
ไปมาดีแล้ว
บ่ต้องเอาน้ำตา
สุขสบาย
มาป่วยเนี่ยละอ่อน
พวกนี้ตัดได้ละ
สวัสดีเจ้านะเจ้า วันนี้ก็มาอยู่ตี้น้ำกกนะเจ้า บรรยากาศตี้น้ำกกวันนี้ก็ฮ้อนอากาศนะเจ้า แล้วก็จะมีผีเสื้อนะเจ้า บินว่อนไปเลยนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาทำภารกิจลอยอังคารนะเจ้า วันนี้เฮาเอากระดูกของน้านะเจ้า น้องของแม่เนาะ มาลอยอังคารตี้น้ำกกนะเจ้า เฮาก็ได้เจ้าเรือเปิ้นเนาะ เปิ้นบอกว่าเหมาลำนะเจ้า 500 บาท แล้วเดี๋ยวเปิ้นจะล่องหื้อเฮาลงไปตังลุ่มเปิ้นนะเจ้า แล้วก็ลอยอังคาร ถ้าเฮาชอบตรงไหนจุดไหนเฮาก็บอกเปิ้นนะเจ้าว่า เอาตั๊ดเนี้ยอี้เนาะ เดี๋ยวเฮาลองลงไปน้ำกกดูเนาะ อันนี้เป๋นชมรมก่อเจ้านี่ฮะ
เป๋นชมรมครับ ต้าเรือ CR เนี่ย
อ๋อ อันนี้ต้องกรมเจ้าท่าดูแลอยู่ก่อเจ้า กรมเจ้าท่าเนาะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วนักท่องเที่ยวนักก่อนะเจ้าช่วงนี้ อ๋อ ถ้าไปแอ่วนี่ไปตังใดได้พ่องเจ้า ไปตังไหนเจ้า เดี๋ยวน้องเผื่อมีคนแนะนำ หมู่บ้านกะเหรี่ยงใด แล้วเฮาเจ้าค่าใช้จ่ายอย่างใดเจ้า 1,000 บาทเนาะ โอเค ค่ะ อันนี้แม่กับน้านะเจ้า
น้ำมันหมด
นั่งตังหลัง ตอนนี้เฮาจะล่องไปตางโรงแรมดุสิตนะเจ้า ตอนนี้ก็อยู่ตี้สะพานขัวกกนะเจ้า ตี้จะข้ามมาตางศาลากลางหลังใหม่นะเจ้า นี่ก็กลับหัวเรือนะเจ้า อันนี้ก็เก็บบรรยากาศสวยๆ มาฝากกั๋นเนาะ เผื่อใผอยากมาแอ่วนะเจ้า จังหวัดเจียงฮายนะเจ้า ล่องน้ำกกก็จากต้าเรือนะเจ้า ไปเถิงห้วยหมากแหนบ ไปเถิงบ้านสมานมิตรนะเจ้า ไปปิ๊กก็เหมาลำเลยนะเจ้า บ่ว่ากี่คนก็ 1,000 บาทไปกลับนะเจ้า ก็ฝากด้วยนะเจ้า ใผตี้อยากมาแอ่วเจียงฮาย แล้วก็อยากจะล่องน้ำกกนะเจ้า ซึ่งเป๋นแลนด์มาร์คบ่าใหม่แล้วก็บ่าเก่านะเจ้า ส่วนมากนี่เปิ้นจะฮ้องว่าพัทยาน้อยนะเจ้า
พิสูจน์จะได้รู้อะ
บรรยากาศนี่ก็ดีนะเจ้า บ่ฮ้อนนะเจ้า เย็นๆ อันนี้ก็ผ่านมาตางโรงแรมดุสิตแล้วนะเจ้า ตอนนี้ก็เปลี่ยนจื้อแล้วเนาะ จ๋ำบ่ได้แล้วว่าเปลี่ยนเป๋นจื้อหยังนะเจ้า เป๋นโรงแรมตี้โด่งดังในอดีตนะเจ้า เป๋นโรงแรมตี้ใหญ่ระดับต้นๆ ของจังหวัดเจียงฮายเลยนะเจ้า เจื้อว่าหลายๆ คนคงจะได้มาพักอยู่ตรงนี้นะเจ้า รวมถึงก๋านมีก๋านจัดงานสัมมนา งานแต่งหรืองานต่างๆ นะเจ้า ก็จะมาใจ๊โรงแรมตั๊ดนี้นะคะ โรงแรมตรงนี้ก็ยังสวยงามอยู่นะเจ้า บรรยากาศดีดี ใผตี้มาเจียงฮายก็อย่าลืมมาล่องเรือนะเจ้า ล่องเรือนี่งามมากๆ เลยนะคะ บรรยากาศก็ดีนะเจ้า อากาศก็ดี วิวก็สวย น้ำนี่กระเซ็นโดนหน้าแมบๆๆๆ นี่ โอ้ย เย็นเหมาะขนาดนะเจ้า
อันนี้ก็
เปิดฝา เปิดฝาเลย ขอถ่ายหน่อย อ้าว อ้าว เฮ้ย ไปสู่สุคติเน่อ ไปสู่สัมภวภพตี้ดี แล้วก็อย่าโกรธเคืองใผนะเจ้า อโหสิกรรมหื้อหมดเลยเน่อ แล้วก็สัญญงสัญญาอะหยังก็ไขไว้นะเจ้า บ่ต้องไปกึ๊ดเป๋นกำกึ๊ดเน่อ สัญญาอะหยังตี้สัญญากับเขาไว้ก็ เดี๋ยวเขาจะเยียะต่อเองเน่อ เขาจะเยียะกั๋นต่อเอง บ่ต้องไปกึ๊ดเถิง บ่ต้องกึ๊ดเถิงอันนี้อะ กำอู้ตี้สัญญากับใผไว้เน่อ บ่ต้องไปยึดติดแล้วเน่อ เอาใส่ เอาดอกเขารวยนี่ นี่ บ่ต้องรีบ ใจ๋เย็นๆ
ขอไปสู่ภพตี้ดีไหนเน่อ สู่สุคติเน่อ
ไปสู่สุคติเน่อ
โอ้ ไปไงไม่ให้
ไม่ อย่าร้อง อย่าร้อง
ไปมาดีแล้ว
บ่ต้องเอาน้ำตา
สุขสบาย
มาป่วยเนี่ยละอ่อน
พวกนี้ตัดได้ละ
สบายแล้ว เอาไปสบาย เอาร่ำรวยละ เป๋นมหาเศรษฐีละ
เป๋น
อันนั้นเปิ้นมีตี้ตอกเนาะ ตอกแล้วก็เดี๋ยวเฮาเป๋นคน แม่เป๋นคนบอก เอาแม่ เอาแม่
เอาลอยห่างๆ
ลอยเลย ลอยเลย
ห่างๆ ห่างๆ
เอาถุงออกมา เอาถุงออกมา เอาถุง คว่ำลงเลย คว่ำลงเลย
นะ ถอกเลย
บ่ต้องคว่ำ เปิ้นตอกแล้ว เอาห่างๆ เอาห่างๆ
ลอยเลย
เออ ไปเด้อ ถุงไป
ถุงพลาสติก
นี่แล้วลอยอะ ใส่หั่นน่ะ
เออ เรียบร้อยนะเจ้า ก๋านลอยอังคารนะเจ้า ก็เป๋นเรื่องธรรมดาของภพภูมิในโลกมนุษย์นะเจ้าเนาะ มีพบมีพราก มีจากมีลากั๋นนะเจ้า ต๋อนนี้เปิ้นทำเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เปิ้นลอยอังคารเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็มีญาติเสียใจ๋ร้องไห้นะเจ้า ทำใจ๋บ่ได้เนาะ แต่ว่าคนเฮาเกิดมาก็ต้องมีก๋านจากลา เป๋นเรื่องธรรมดาของคนนะเจ้าเนาะ อันนี้เปิ้นก็ไปดีแล้วเนาะ อ้าว ภารกิจของคำหล้าปาแอ่วนะเจ้า ก็สำเร็จแล้วเนาะ ปาญาติๆ พี่น้องนะเจ้า มาลอยอังคารนะเจ้า คราวหน้าคำหล้าปาแอ่วจะปาไปกิ๋นไปแอ่ว ไปปะอะหยังตี้มันแปลกๆ นะเจ้า ก็รอติดตามกั๋นตอนต่อไปนะเจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อคำหล้าด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า